และแล้วแม่ก็ทำผิดพลาดอีกเป็นครั้งที่สอง เป็นความผิดที่ไม่ควรได้รับการให้อภัยโดยเฉพาะจากลูกของแม่ แม่ได้รับโอกาสหลายครั้ง ที่จะรักษาดวงใจของแม่ไว้ให้นานที่สุด แต่ด้วยความเขลาของแม่เอง ที่ทำให้ใจดวงนั้นต้องหลุดลอยไป
ดามาจีบเนตลูกอย่างนี้นะคะ มาจากมือเนี่ยนะแล้วหนูก็ลงจีบมาไว้ที่อกช้าๆแล้วย่อลงเมื่อมาถึงอกก็ย่อลง แล้วเสร็จแล้วก็เอาออกแล้วยกขึ้น สวยมากลูกดีมาก นี่ เวลาตั้งวงนะ อย่ามาข้างหลังเกินไปมาข้างหน้าอันนั้นนี้ทางนี้ให้เราเห็นมือ อย่างนี้สวย หนูด้วยเหมือนกันนะลูก ไหนดู อย่างนี้ใช่ใช่ ไม่ต้องเกรงอย่างนี้สวย นี่ เอ้า ลูกตา
มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรกัน ที่ลูกต้องมาทุกข์ทรมานอย่างนี้ ลูกจ๋า ถ้าแม่เจ็บแทนได้ แม่จะทำทุกอย่างเพื่อให้หนูไม่ต้องเจ็บอย่างนี้
เชิญนั่งนะคะ คุณรัตดาคะ หมอเสียใจด้วยนะคะ น้องตุ๊กตาติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือด ร่างกายของน้องมีภูมิต้านทานต่ำอยู่แล้วทำให้ตอนนี้ระบบการหายใจล้มเหลว แล้วก็ความดันเลือดต่ำ นะคะ หมอให้ยากระตุ้นหัวใจแล้วก็ยาเพิ่มความดันเลือดอยู่ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยแกก็ยังตอบสนองต่อการรักษาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ นะคะคุณรัตดา
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดาขอติดรถพี่อะเข้าไปต่อรถไปโรงพยาบาลหน่อยนะจ๊ะ
ได้จะให้พี่รับกี่โมงอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดาโทรมาบอกละกัน ไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้คนไข้จะเยอะหรือเปล่าเกิดหมอมีอะไรช่วย ลูกเกิดมาเป็นผู้ให้ของแม่โดยแท้ เพราะหลังจากวันที่ลูกได้จากแม่ไป สิ่งที่แม่บอกกับตัวเองก็คือ บทเรียนที่มาจากความผิดพลาดของแม่ ต้องเป็นประโยชน์กับผู้อื่น ไม่สร้างทุกข์ ให้กับแม่ลูกคู่ไหนอีก มาบริจาคเลือดให้ใครคะ
อ๋อผู้ป่วยทั่วไปค่ะ
อ๋อผู้ป่วยทั่วไปนะคะน้ำหนักเท่าไหร่คะ
น้ำหนัก72
ค่ะ72นะคะเดี๋ยววัดความดันหน่อยนะคะ แม่มีความสุขแล้ว หนูไม่ต้องห่วงนะ หลับนะคนดีของแม่ แล้วเราฝันถึงกันนะลูกนะ
ปัจจุบัน โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ สามารถตรวจเช็คผู้มีความประสงค์จะมีบุตร หรือต้องการจะฝากครรภ์ด้วยการให้คำปรึกษา และตรวจเช็คคู่สมรสว่า เป็นโรคเลือดจางทาลัสซีเมีย หรือเป็นพาหะของโรคนี้หรือไม่ ก่อนตัดสินใจมีบุตรทุกครั้ง ทำให้ลดอัตราการตั้งครรภ์โดยไม่ทราบว่าตนเองเป็นโรคทาลัสซีเมีย หรือเป็นพาหะได้ 100% และแม้ว่าจะเป็นพาหะของโรคทั้งคู่ ก็มีทางเลือกในการตรวจวินิจฉัยก่อนคลอด เพื่อวางแผนการดูแลได้อย่างเหมาะสม